สำหรับไก่เลี้ยงออกชนนะครับเอฟซี FC ถามว่าผมใช้ยาตัวไหนนะสำหรับผมเอฟซี FC คงคิดว่าผมใช้ตัวแพงเลยไหมนะฮะนะครับมันก็มันอยู่ที่งบเรานะถ้าเราใช้ตัวแพงได้มันก็ก็ดีกว่าตัวถูกนะครับผมก็ดีกว่าตัวถูกนะครับผมอะไรก็ได้ที่มันราคาแพงๆที่สูงเนี่ยมันก็น่าจะคุณภาพดีกว่าของราคาถูก นะครับนะครับเช่นถว่าถ้าเป็นเป็นรถคันหนึ่งอาจ,จะเป็นรถเกง๋งอเมร่าคันหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะราคาห้าหกแสนแต่ถ้าเบนซ์บีก็สามสล้านนะครับมันก็จะดีกว่ากันแต่มันอยู่ที่ว่าเรามีงบไหมหรือของที่มันแพงเนี่ยก็อาจจะไม่ดีกับเสมอไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะ ผมเนี่ยนะครับเคยไม่สบายนะครับก็แน่นอนนะก็เออพอมีตรงมีตังพอที่เราจะคือเรามีมีเงินนิดนึงแล้วก็มีประกันนะฮะประกันก็คือไปโรงพยาบาลได้ฟรีประมาณนี้นะครับไปโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลแพงนะฮะไปได้ฟรีนะครับผมก็ไปนะฮะก็ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายนี่ะครับไปโรงพยาบาลนนะได้ยาดีๆมากินหมอก็จัดดงจัดยามาให้นะครับก็ทําเป็นใบเสร็จออกมาก็เป็นเงินประมาณห้าหกพัน ไปหนึ่งครั้งได้ยามากินชุดหนึ่งห้าวัน7วันกินยาหมดยังไม่ดียังไม่ค่อยดีขึ้นมากนะครับเพราะยังพอทุเลาพอนั่นขึ้นก็ยังไม่หายนะครับก็ตัดสินใจว่าไปอีกไหมมันยังไหนก็ฟีเสียเวลาไปนะครับผมก็ยาโรงพยาบาลหมดนะฮะผมก็เห็นยาพาราอยู่หลังตู้เย็นก็จัดยาพาราซะเลยนะครับผมเช้า2เม็ดเที่ยงสองเม็ดลังอาหารเย็นสเม็ด หายครับหายตื่นเช้ามาดีขึ้นเยอะเลยนะฮะอย่างไรบางทีบางทีมันก็มาหายเพราะยาพาราเรานี่แหละครับไม่กี่บาทด้วยนะฮะคําว่าแพงเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามันจะเสมอไปแต่มันจะดีกว่ามันจะดีกว่าถูกนะฮะหรือมันอาจจะเป็นผลมาจากผมกินยาโรงพยาบาลมาหกพันเนี่ยมันใกล้ใกล้หายแล้วนะฮะมาสับยาพาราต่อมันอาจจะหายก็ได้นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งนะฮะนะครับผมแต่ ไม่เสมอไปทุกอย่างนะครับแต่แพงก็จะดีกว่าถูกนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ถูกหรือแพงหรอกผมใช้ให้ให้มันเข้ากับไก่ตัวนั้นผมก็มีทั้งแบบราคาสูงแล้วก็มีทั้งแบบราคาตา่ำผมก็ใช้มันกินก่อนให้ไก่กินก่อนว่าไก่ตัวไหนมันถูกกับยาตัวไหนนะครับผมผมก็จะให้มันแพงว่าแพงมันก็ไม่ได้แพงมากหรอกครับสมมติว่านะครับสำหรับสำหรับยากไก่เนี่ผมสําหรับยายาบํารุงไก่นี่ผมแยกให้ fc แบบนี้นะครับว่าหนึ่งเขาเรียกว่า วิตามินวิตามินเม็ดแดงตามร้านขายยาไก่กินวิตามินจะบำรุงเลือดวิตามินเหมือนเฮโมวิตถ้าใครให้กินเฮโมวิตของคนได้ก็ดีก็กินได้เลยครับแต่ผมก็ใช้ทั้งเฮโมวิตของคนก็จะแพงหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นสักสามสี่ร้อยต่อสิบเม็ดยี่สิบเม็ดอะไรเงี้ยแต่ถ้ายาไก่ร้อยเม็ดร้อยบาทนะฮะวิตามินของยาไก่นะครับก็ผมว่าวิตามินเพื่อบำรุงเลือดบำรุงเลือดบำรุงสายตา ะะสองยาลูกกรนะฮะลูกกรก็อาจจะเป็นลูกกรพี่โอชัยยานหรือลูกกรทวีชัยลูกกรยี่ห้อต่างๆตามที่ร้านขายยาไก่เข้าขายคำว่ายาลูกกรนี่คือยาสมุนไพรยาสมุนไพรนี่จะดูแลร่างกายบำรุงร่างกายนะฮะสานะฮะยาอันที่3คือแคลเซียมนะฮะใครจะใช้แคลเซียมแบบไหนก็ได้แคลเซียมแบบของไก่โดยตรงนะฮะผมใช้แคลเซียมของสุนัขนะฮะ หรือของหมานะฮะแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูกหมาผมใช้ตัวนั้นอยู่นะครับผมแคลเซียมแคลเซียมบำรุงกระดูกนะฮะยาลูกกรบบำรุงร่างกายนะฮะยาวิตามินบำรุงเลือดบำรุงสายตาสามอย่างนี่คือยาบำรุงไก่นะฮะใช้เลยครับใครจะใช้ถูกใช้แพงก็ตามแต่อ่าที่ท่านจะเลือกใช้ผมก็กินเทอร์วีใช้นะตัวไก่นุมน่มๆผมเนี่ยสมว่าไก่นุมน่มๆผมกําลังจับมาคัดมาเลี้ยงเนี่ยผมจะกินตัวธรรมดาก่อนอ่ากิน ลูกกอนทวีชัยกระปุกละร้อยกินวิตามินเม็ดละหนึ่งบาทจากร้านขายยาไก่ก็ร้อยเม็ดซื้อมาประมาณร้อยเม็ดก็หนึ่งร้อยบาทก็สองร้อยละแล้วก็วิตามินก็ยาวิตามินเขาเรียกว่าแคลเซียมแคลเซียมบำรุงกระดูกไก่มาจากร้านขายยาไก่ก็ประมาณร้อยห้าสิบก็สามอย่างก็ลงทุนประมาณสามร้อยสี่ร้อยนะครับกินสามอย่างที่สําคัญนะครับเวลาเราเอาอ่า พวกยาพวกยาบำรุงให้ไก่กินสําคัญคือเราต้องออกกําลังกายไก่ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะให้กินยายเฉยๆโดยที่ไม่ต้องออกกําลังกายแม่ใดเลยแล้วมันจะแข็งแรงแล้วมันจะปึงปังแล้วมันจะกล้ามเนื้อแน่นนุ่นไม่ใช่นะฮะถ้าคุณกินยายอย่างเดียวแล้วไม่ออกกําลังกายอ้วนนะครับนะฮะจากไก่สองโลแปดนี่สามโลสองได้เลยนะฮะบินลม้มเพียลล้มภาพเลยนะฮะก็หมายความว่ามันก็เหมือนบํารุงให้มันอ้วนนะฮะผม พอยามันขยายออกไปพอยาไปในร่างกายม,มันมันอ้วนมีไขมันมาทาให้เนื้อขยายขยายแล้วเนื้อมันไม่ได้รัดเพื่อเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะฮะมันก็เลยทําให้เขาเรียกว่าต้องออกกําลังกายประกอบด้วยนวมด้วยนะฮะเอาไก่นวมไก่นวมไก่ไก,ก็เหมือนว่าเตะในสังเวียน่ะปล่อยมันเตะไว้ในสังเวียนยี่สิบสามสิบนาทีก็ว่ากันไปตามระบบนะครับผมวิ่งสุมนะดด่มด้วยนะครับล่อไก่ด้วยโดดหลุมด้วยนะฮะปล่อยเดินเล้าด้วยนะฮะปล่อยกินหญ้าด้วย ในที่กว้างยาก็สาคัญญ้าสดก็ให้กินนะครับยาสดร,ระวังด้วยนะครับบางทีเราไปเก็บหญ้าสดมานะครับผมทุ่งนานั้นทุ่งนานี้เขาฉีดยาฆ่ายา้าน,นะนะบางทีทําให้ไก่เราอาจจะไม่ตายเลยก็อาจจะเป็นแบบนู่นนี่นั่นก็เป็นไปบางทีสาเหตุหนึ่งที่ทําให้ไก่เรามันไม่สบายนะครับยาสดที่เขาฉีดยาฆ่ายาก็อันตรายเหมือนกันถ้าเดินเข้าไปมันก็จะเหม็นเลยแหละมันก็จะสังเกตได้แล้วก็จะรู้ยามันก็จะเหี่ยวเหี่ยวยาจะไม่สวยที่สําคัญเก็บในส่วนที่เราสามารถควบคุมได้เก็บญ้าในส่วนที่เรา เราเก็บประจําเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นที่เจ้าของเขาไม่อยู่น,น,นานๆแล้วหรือว่าข้างๆฟาร์มเราก็ได้นะครับเก็บยานะครับสาหรับท่านที่มีพื้นที่ในการเก็บยาจํากัดนะฮะในกรุงเทพจะจำกัดในต่างจังหวัดก็ไม่น่าจะจํากัดนะครับนะครับในส่วนนี้นะครับกินยาแล้วก็เขาเรียกว่าออกกําลังกายร่วมด้วยนะครับผมกินยาตัวถูกก่อนสําหรับไก่กําลังเริ่มเลี้ยงแต่ถ้าสาหรับไก่ที่มันเลี้ยงแล้วพร้อมที่จะชน3ายกและเลี้ยงแน่นๆแล้ว ไก่ตัวนี้จะรับยาตัวแรงขึ้นถ้าตัวแพงมันจะแรงขึ้นนะฮะเริ่มแล้วไอ้ตัวนี้ตีสามยกได้ต้องกินยาวิตามินต้องกินเฮโมวิตแหละเฮโมวิตคนเลยบำรุงเลือดนะฮะแล้วก็อยาบำรุงต้องกินแบบของพี่โอชายันละตัวดีละตัวดีละพี่หัวชายันของลำปาก็ได้นะฮะตัวนี้ตัวตัวยาคือจะมีค่อนข้างมีราคาและมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็จะเป็นตัวราคาดีขึ้นละ นะครับผมก็ใส่ลูกกรอนตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แคลเซียมก็เป็นแคลเซียมของผมใช้ของแคลเซียมของบํารุงกระดูกหมานะครับแคลเซียมเพราะว่าผมบํารุงกระดูกหมาที่มันแบบแข็งแรงหมาต่อสู้นะครับผมก็ตัวนั้นไม่ให้กินผมติดติดตัวนี้มากเลยนะครับแคลเซียมนะฮะก็ไปซื้อตามร้านขายยาไก่นั่นแหละบางทีมันก็จะเป็นร้านขายอาหารหมาขายอะไรรวมๆกันหลายๆอย่างก็ไปซื้อมาแคลเซียมตัวนี้ให้กินนะฮะได้ผลดีนะครับผมนี่ครับเราใช้ให้มันแมทเหมาะกับ มแมทเละมเหมาะกับไก่ตัวนั้นๆแล้วก็ต้องดูสังเกตด้วยว่ากินแล้วมันดีขึ้นหรือกินแล้วมันแย่ลงด้วยนะฮะถ้ากินแล้วมันแย่ลงก็ลดปริมาณลงตอนแรกก็ให้กินปริมาณได้น้อยก่อนนะครับนี่คือการนี่คือยาไก่ที่ผมใช้นี่คือยาบำรุงนะมันจะมียารักษาอีกคำว่าบำรุงเนี่ยทำให้ไก่มันทำให้ไก่คำว่าบำรุงเนี่ยก็เหมือน กินเพื่อที่จะทําให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเหมือนนักกล้ามอะฮะเหมือนคนเขาออกกําลังกายเป็นนักกล้ามกินอ่ากินโปรตีนตัวนั้นกินโปรตีนตัวนี้กินแคลเซียมตัวนั้นตัวนี้นะครับผมนะาทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นตรงนี้ดีกล้ามเนื้อตรงนี้นักกล้ามเขาที่เขาไปแข่งนะครับผมอย่างนั้นนะครับคนสุขภาพดีอยู่แล้วแต่เขาไปเพิ่มตรงนั้นเขาก็สุขภาพดีขึ้นไปอีกนะครับผมส่วนคําว่ายารักษาเนี่ยทาให้หายป่วยทําให้ไก่ตัวนั้นผอมๆอยู่เนี่ยสุขภาพดีขึ้นผอมๆอยู่เนี่ ก็หน้าซีดอยู่เนี่ยหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือยารักษาสําหรับยายารักษานะครับผมผมก็ใช้มาสารพัดยานะครับนะฮะจนสุดท้ายผมก็คล้ายๆว่าเอาบางทีบางตัวเนี่ยมันยาบางตัวมันมามันเม,ม,นม็มันไม่ค่อยได้แรงมากบางทีมันมาแค่เจ็ดสิเปอร์หกสิบเอร์ซนดยผมก็เลยเอาหลายตัวมารวมกันนะฮะก็ไปคุยกับแหลบที่เขาทำยาก็ เอาหลายๆตัวมารวมกันก็จัดเป็นของเขาเรียกว่าเ,าเปิดเป็นแบรนด์ของตัวเองประมาณนี้นะฮะผมก็เปิดเป็นแบรนด์ผมเองเลยก็ลองมาใช้ดูก็ได้เรื่องอยู่นะครับบางทีเราก็ทําทมาหลายตัวหลไรเราก็ใช้เองผมใช้อยู่นะครับชื่อไอดานาโนนะครับผมเป็นแบรนด์ผมเองเป็นชื่อผมเองนะครับลองใช้ดูสารพัดโลกมากเหมือนยาพาราเลยนะครับผมหลักๆก็คืออ้าวัด วัดหน้าบวมนะฮะกระเพาะไม่ย่อยขี้เขียวขี้ขาวไม่สบายอะไรสักอย่างหนึ่งยืนซึมยืนเหงาเฉยเฉมันเงาเงาซึมซึมเนี่ยให้ฉีดเข้าไปเลย1นึซีซนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาออกคลิปอยู่สักวันหนึ่งนะครับวันนี้ผมเล่าคร่าวๆก่อนนะครับ